สวัสดีครับ นานาสาระในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของความรักกับเงินตรา เรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ sensitive issue นะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกัน ผมก็ขอพูดในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งไม่ได้บอกว่ามันจะถูกต้องเสมอไปนะ มีรักเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเราเคยได้ยินคำโบราณเขาพูดว่า ยามเมื่อรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน แต่ยามที่มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย มีคนเคยพูดเหมือนกันนะว่า แม้แต่หายใจก็ผิดแล้ว ถ้าเรามองความเป็นจริงและยอมรับความเป็นจริงเนี่ย ปัญหาครอบครัวส่วนใหญ่นะ เราคิดไหมว่ามันส่วนใหญ่มาจากเรื่องปัญหาการเงิน หลายๆครอบครัวเนี่ยแตกแยกหรือหย่าร้างกันไปเนี่ย เราไม่พูดถึงเรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องของเอ่อทางด้านเพศสัมพันธ์นะ อันนั้นก็อีกเป็นปัญหาหนึ่ง แต่นอกจากเรื่องนั้นแล้วเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องของปัญหาทางการเงินนะ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดการหย่าร้างกันในสังคมเนี่ย ลองดูดีๆ มีไม่น้อยนะที่เกิดจากปัญหาเรื่องการเงิน คือไม่มีเงินน่ะ พอไม่มีเงินมันก็คือความรัก มันก็มีปัญหา มีคำพูดผมเคยได้ยินสมัยเด็กๆนะ มีคนเคยพูดให้ฟังว่าเมื่อปัญหาการเงินบินเข้ามาทางประตู ความรักก็บินออกทางหน้าต่าง ก็ไม่จริงเสมอไปเนาะ บางคนอาจจะมีความรักอันเหนียวแน่น แม้จะมีปัญหาทางการเงินก็ยังอยู่ครองคู่รักและช่วยเหลือดูแลกันจนตลอดรอดฝั่ง ไม่แน่ใจว่าคำว่าตลอดรอดฝั่งนั่นคือไปแบบยังลำบากกันเหมือนเดิม หรือไปแบบสบายมีฐานะดีร่ำรวย ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีแบบนึงนะ ที่ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของความรักแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินตรา ก็ถือว่าเป็นรักที่ดี รักที่มั่นคง รักที่ยั่งยืน แต่ก็มีไม่น้อยนะที่ความรักต้องจบลงเพราะปัญหาเรื่องการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางครั้งเนี่ยในช่วงที่เราอายุน้อยๆหรือเด็กๆเนี่ยเราอาจจะยังเผชิญโลกน้อยอยู่ เราก็มักจะคิดว่าความรักคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เหมือน puppy love อะนะ คือก็คนมันรักอะยังไงมันก็รัก แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยผมว่าหลายคนก็เริ่มเข้าใจนะว่าความรักบางทีเนี่ยมันก็สำคัญ แต่เรื่องของเงินเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของความอยู่รอดก็สำคัญไม่น้อยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกวัยรุ่น หรือคนที่เพิ่งมีความรักครั้งแรกๆเนี่ยก็อยากจะให้มองความรักให้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คืออย่าลืมเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเงินด้วย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหาการเงินเข้าทางประตูความรักมักจะออกไปทางหน้าต่าง แต่ผมไม่ได้บอกความว่าคนที่รักกันทุกคู่จะต้องมีปัญหาแบบนี้เสมอนะ เพียงแต่ผมชี้ให้เห็นว่าในหลายๆคู่ที่มองเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าก็มาจากปัญหาเรื่องการเงินนั่นแหละที่ทำให้ความรักต้องจบสิ้นลง ก็หวังว่าคนที่ยังรักกันดีอยู่ก็ขอให้โชคดีรักกันไปนานๆนะครับ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ผ่านพ้นไปด้วยดี อยู่ดูแลกันจนตลอดรอดฝั่งนะครับ ส่วนคนที่ความรักพังทลายลงเพราะปัญหาเรื่องการเงินหรือเศรษฐกิจที่เข้ามาเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้และเจอรักใหม่ที่ดีนะครับ แล้วก็ดูแลกันไปตลอดรอดฝั่งเหมือนคู่ที่เขาอยู่กันจนถึง ยอดไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ ก็เจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ